มันจะไปกินหญ้าหรือเปล่ามะเขือเราคงไม่มีเนาะ
มีนิดหน่อย
ป๊อกทำไมไม่ไปกินในสวนน่ะป๊อก เอามะพร้าว
ไม่ใช่อ่ะ
นั่นไง ต่อหน้าแม่อะ
ดื้อ
ดูมะพร้าวดิ
ต้องไง ต้องไงคะเด็กวิ่งต้องไง
แต๊ก
ต้องไง
กินหญ้าเหรอ
ต้องไงคะ กินข้าวอย่างคะ ต้องไงคะ
แต๊ก
อ่ะ ติดจมูก ว่าไงดื้อ นั่งทำไม
หาอะไรจ๊ะ หาอะไรจ๊ะป๊อปอ หาอะไร
โอ้ยกินกับบักฮุงก็ติดผักอะไรผัก
ป๊อปอ จ้องอะไร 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 เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาด้วยนะ ไม่วิ่งนะ ไม่วิ่งนะป๊อป ใครมาวะ
เอาเฟิร์น
ไอ้หนูดีมาอย่าไปเรียกมันเด้อ อย่าไปเรียกมันอย่าไปสนใจมัน ปุ๊บป้า จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย ป๊อกจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย สนใจอะไรสนใจขวดน้ำเหรอ ป๊อกสนใจขวดน้ำเหรอ เอา ป๊อกกลัวเด้อ
หาป๊อกดีกว่าไว้
ป๊อกกลัวน้ำเด้อ อ้าวแต่เจ๊จะกลับแล้วเหรอแต่เจ๊จะออกแล้วเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเอาไป เฮ้ยป๊อกส่องอะไร ป๊อกขึ้นส่องอะไร ฮะ อ๋อเจ้าประจำ เจ้าประจำ เฮ้ยหมูสนใจอะไรเนี่ย
แจ็คกินตัวเดียว
สนใจอะไรอ่ะ ก็เอาน้ำเย็นมาให้ไม่กินอ่ะ
จะกินอ่างบนจะหมดอ่างแล้วมัน
โอ้ย ไปละเหือกไปละเหือก
หมาคุมบ้านนี้มันคุมทุกพื้นที่มัน
แต่มันทำน้ำเย็นให้อ่ะไม่กินหรอ น้ำเย็นอยู่บนนู้น ฮัลโหล อันนี้ก็หาอยู่นั่นแหละหาอะไร ไม่มีหรอกกิ้งก่าจิ้งเหลนน่ะไม่มี พี่ป๊อก